สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้พบกับเราอีกแล้วบ่าวฮักศิลป์ Channel นะครับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูของดีนะครับ นี่ก็จะเป็นตาคูณนะครับ ตาที่อยู่กับต้นคูณนะครับทุกท่าน ผมก็ได้มานะครับเป็นรูปทรงเหมือนพระเลยนะครับทุกท่าน หายากนะครับตาคูณนะครับ เป็นของมหานิยมนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ การค้าขายนะครับร่ำรวยนะครับ ติดตัวไว้นะครับเป็นของดีนะครับ ของสะสมนะครับ มันจะมีพุทธคุณในตัวนะครับไม่ต้องปลุกเสกใดๆนะครับตาคูณนะครับ ก็สำหรับพ่อค้าแม่ขายนะครับก็ เขาจะชอบกันนะครับ นำติดตัวไว้นะครับหรือว่าแขวนไว้นะครับตามรถ ตามที่ต่างๆของบ้านนะครับก็เป็นตาคูณมงคลนะครับ สรรพคุณของเขาก็มีหลายอย่างนะครับ ค้าขายร่ำรวยนะครับเรียกทรัพย์นะครับ อาจจะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยทุกท่านด้วยนะครับก็ สวยๆครับทุกท่านครับ ก็ดูคล้ายๆพระนะครับมันเป็นแบบว่า ตาติดกันนะครับสามตานะครับตาคูณนะครับ ตาที่อยู่กับต้นคูณนะครับสวยๆครับทุกท่าน ก็ นี่จะเป็น3ตานะครับสำหรับตาเดียวนะครับของบ่าวฮักศิลป์ก็มีเยอะนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับหรือว่าอยากได้นะครับ ก็ทักเข้ามาได้นะครับ สวยๆครับทุกท่านนะครับก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับทุกท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามา รับชมนะครับกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม